ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขที่คู่นักแบดมินตันไทย บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คว้าแชมป์โลกแบดมินตันคู่ผสมมาได้ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดในช่วงพิธีรับรางวัลจึงไม่มีธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา เช่นเดียวกับการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยคว้าได้ถึง 6 เหรียญทอง ก็น่าเสียดายที่ช่วงเวลารับเหรียญรางวัลก็ไม่มีธงชาติไทยเช่นกัน สำหรับเรื่องนี้สาเหตุเป็นเพราะว่าประเทศไทยกำลังถูกแบนห้ามใช้ธงชาติไทยตามคำสั่งขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าเนื่องจากเหตุผลด้านกฎหมายของไทยที่ยังไม่สามารถปรับไปตามกฎเกณฑ์ของวาด้าได้โดยจะสามารถกลับมาใช้ธงชาติไทยในการแข่งขันมหกรรมกีฬาต่างๆได้ก็ต่อเมื่อมีการแก้ไขกฎหมายควบคุมการใช้สารต้องห้ามของนักกีฬาเสียก่อน ทั้งนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้แจ้งว่าเรื่องดังกล่าวทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทำงานร่วมกับวาด้ามาอย่างต่อเนื่องโดยการแก้ไขกฎหมายน่าจะแล้วเสร็จอย่างช้าไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ทั้งนี้หากมีการประกาศเป็นกฎหมายบังคับใช้แล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยจะดำเนินการประสานงานกับวาด้าเพื่อให้ประเทศไทยได้รับการคืนสิทธิทางการกีฬาทั้งหมดโดยทันที
ขณะนี้เราได้ร่วมมือกันนะครับกับทั้งคณะกรรมการกีฬาโอลิมปิกและก็คณะกรรมการกฤษฎีกาไปสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าในห้วงเวลา4 เดือนเศษนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขในเรื่องของกฎหมายได้เสร็จสิ้นและก็เป็นขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการไปยื่นประสานกับวาด้าในการที่จะให้เราขอพ้นโทษในเรื่องของธงชาติโดยทันที
อย่างไรก็ตามในส่วนของการแข่งขันนั้นนักกีฬายังสามารถติดธงชาติไทยที่หน้าอกได้ส่วนกองเชียร์ยังคงใช้ธงชาติไทยในการเชียร์ได้ ในขณะที่ศึกซีเกมนั้นอยู่ในช่วงการหารือร่วมกันเนื่องจากเป็นอำนาจของมนตรีซีเกมว่าจะให้นักกีฬาไทยใช้ธงชาติไทยได้หรือไม่
การแข่งขันโอลิมปิกไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวเราสามารถที่จะใช้ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ขึ้นสู่เสาได้ธงชาติไทยเนี่ยเวลาเข้าไปสู่การแข่งขันนะครับในชุดยูนิฟอร์มชุดกีฬาของเราเนี่ยสามารถใส่ได้ไม่มีใครไปห้ามนักกีฬาหรือไม่มีใครไปห้ามกองเชียร์ที่จะถือธงชาติไทยที่จะใช้สัญลักษณ์ธงชาติไทยในการเชียร์การแข่งขันได้ซีเกมเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการหารือเพราะเป็นอำนาจของมนตรีซีเกมนะครับที่จะตัดสินใจจะให้สิทธิประเทศไทยอย่างไร
สำหรับการแข่งขันรายการนานาชาติของไทยในปี 2565 คาดว่ากฎหมายการใช้สารต้องห้ามของไทยจะแล้วเสร็จเป็นไปตามข้อกำหนดของวาด้าและเราจะได้เห็นนักกีฬาของไทยไปสร้างชื่อเสียงในเวทีนานาชาติส่งธงชาติไทยขึ้นไปสู่ยอดเสาได้อีกครั้ง พิจิตร กาญจนกุล รายงาน